ทุกคนคิดว่าอาวุธ Black Star V เนี่ยเป็นสิ่งที่ตียากไหมครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันตียากเนี่ยเรามีทางเลือกใหม่สำหรับคุณครับ นั่นก็คือการทำอาวุธ Ghost Eye โดยอาวุธ Ghost Eye เนี่ยณ patch ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเป็นอาวุธหลักแล้วก็อาวุธปลุกพลัง โดยสิ่งที่ทำให้ Ghost Eye เนี่ยแตกต่างจากอาวุธดวงดาวรัตติกาลปกติเนี่ยก็จะเป็นการขึ้น V ดวงดาวรัตติกาลโดยที่เราเนี่ยค่อยๆตีบวกอัพขั้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับเป็นการเพิ่ม เอ พี แบบนิดๆหน่อยๆ มันต่างจาก Black Star ไอ วี ที่ตีขึ้น Black Star V ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราตีแตกเนี่ยจาก ไอ วี ของเราเนี่ยก็จะเหลือแค่ สาม ขีดเลย แต่ถ้าเกิดเป็น Ghost Eye เนี่ยเราก็จะมี ไอ วี อยู่เหมือนเดิม โดยวิธีการทำเนี่ยก็จะเป็นการที่เรานำอาวุธดวงดาวรัตติกาล ไอ วี นะครับไปแลกมาเป็นเอ่ออาวุธ Ghost Eye บวก สิบห้า ซึ่ง stat ของอาวุธ Ghost Eye บวก สิบห้า เนี่ยจะเท่ากับ Black Star ไอ วี นะครับ โดยการตีบวก Ghost Eye บวก สิบห้า ขึ้นไปทีละขั้นจนถึง V เนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่ม เอ พี แล้วก็เพิ่ม stat ต่างๆ ไปเรื่อยๆ จนเทียบเท่ากับ V Black Star นะครับสำหรับของที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยก็จะเป็นอาวุธดวงดาว ไอ วี หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ผลึกสุริยาแผดเผา หนึ่ง เม็ด โดยผลึกสุริยาแผดเผา หนึ่ง เม็ดเนี่ยเราก็จะใช้วัตถุดิบเป็นสะเก็ดสุริยาแผดเผา สิบ อัน สะเก็ดแห่งเวทมนต์ สามสิบ แล้วก็หินดำอาวุธ หนึ่งร้อย อันนะครับ เอามาหลอม โดยสะเก็ดสุริยาแผดเผาเนี่ยเราจะหาได้จากการฟาร์มที่ค่ายชาวนิน แล้วก็รับฟรีๆ ยี่สิบ เม็ดที่กลุ่มอัศวินทีน่าเฮนรี่นะครับ เขาก็จะอยู่ที่ node ของค่ายชาวนิน หรือถ้าเกิดใครที่รวยอยู่แล้วนะครับ เราสามารถซื้อสะเก็ดสุริยาแผดเผาเนี่ยได้ที่ตลาดซื้อขายรวมนะครับ โดยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เอ็ม นะครับ เป็นราคากลาง เมื่อเรานำมาหลอมรวมกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นผลึกสุริยาแผดเผานะครับ เมื่อเราเตรียมของทั้งสองชิ้นครบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปคุยกับเมลินโดล่าอยู่ที่กาน่านะครับ ซึ่งตำแหน่งของเมลินโดล่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงนี้ พอไปคุยแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest ขึ้นมาว่าอาวุธ Ghost Eye ในนามของเทพผู้ล่วงลับ แล้วก็เป็นชื่ออาวุธที่เราจะเอาไปแลก เมื่อเรากดรับ quest มาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราส่งมอบอาวุธดวงดาวรัตติกาล ไอ วี โดยอาวุธที่ส่งไปเนี่ยก็จะถูกเอาหินตอกตาอาคมออก แล้วก็ความทนทานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเต็มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าเดิมนะครับ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการตีบวกกันสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะขึ้น หนึ่ง ขีด โดยการผลิตหินที่ใช้ตีบวกของอาวุธ Ghost Eye เนี่ยเราก็จะใช้สะเก็ดสุริยาแผดเผา ผลิตกับหินดำเวทมนต์สมบูรณ์นะครับ โดยจะใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำทีละจำนวนมากๆเนี่ยเราก็จะใช้ผงหินดำเพิ่มเข้าไปด้วย จะสามารถทำได้พร้อมกันทีละสิบชิ้นครับ อ่ะ ไม่เป็น ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวดึงมาจากนี่เลยเราก็จะได้อัญมณีสุริยาแผดเผามา เดี๋ยวเราจะมาลองตีบวกกัน เอาแค่แบบขีดเดียวก่อนว่า fail ประมาณไหน ห้าสิบ fail ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดร้อย fail อะ ถ้าอันนี้อัตราติด สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอันนี้ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาวุธ Ghost Eye เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ fail เปลืองกว่า Black Star นะครับ แต่โอกาสติดเนี่ยคิดว่าน่าจะมากกว่า ต้องรอดูตอนติด ไอ วี อะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองกดไปหนึ่งทีก่อน อุ้ย ค่าความทนทานลดแค่สิบด้วย ได้อยู่นะ สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ติดยากเหมือนกันนะเนี่ย
A few moments later.
พังไม่เป็นไรซ่อมได้ เยส ได้พีเพิ่มมาหนึ่ง ทุกคนว่าติดปะ แตก ไอ้เหี้ย ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการทำอาวุธ Ghost Eye นะครับ สำหรับใครที่สงสัยตรงไหนแล้วก็คอมเมนต์ถามด้านล่างได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ